สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันจันทร์ที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2568 วันนี้อยู่กับผมชูชีพ เผ่าภูธรครับ สภาพอากาศทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันเลยครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองกระจาย และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรังครับ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสครับ เรามาดูคลื่นลมในทะเลอันดามันกันครับ ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือระมัดระวังอันตรายในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับ สามารถสอบถามลักษณะอากาศเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 076-327-191 ตลอด 24 ชั่วโมง จบการรายงานพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน